หลักสูตรชุมชนศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ผลิตบัณฑิตให้เป็นนักพัฒนาตามแนวทางพิพัฒนาการนิยม ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต การปรับตัวและการดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถทำงานเชิงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม และใช้เทคโนโลยีการสื่อสารในยุคดิจิทัล เพื่อสร้างคุณค่าและมูลค่าให้แก่ชุมชนและสังคม รวมทั้งเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ตามพลวัตการเปลี่ยนแปลงของสังคม ตลอดจนเป็นผู้ประกอบการสังคมที่ใช้นวัตกรรมอย่างมีความรับผิดชอบ บนฐานการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีคณาจารย์และคณะกรรมการบริหารหลักสูตรประกอบด้วย อาจารย์ ดอกเตอร์ทิติพัฒน์บุญปก ประธานคณะกรรมการบริหารหลักสูตร รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อุทัยปริญญาสุทธินันท์ รองศาสตราจารย์ เอ็มออนเจียรมาศ ดอกเตอร์อับดุลเลาะห์เจ๊หลง และอาจารย์แทนพันธ์เสนพันธ์บัวใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรชุมชนศึกษาได้จัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามปรัชญาการศึกษาที่มีจัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม อาทิ โครงการวิจัยสองวัยเข้าใจสื่อ การขับเคลื่อนงานเฝ้าระวัง และการรู้เท่าทันสื่อ กับกลุ่มเยาวชน สู่กลุ่มผู้สูงวัย ผ่านมิติวัฒนธรรม ร่วมกับสถาบันวิจัยภาษา และวัฒนธรรมแห่งเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล รวมทั้งได้ออกแบบการเรียนรู้ พัฒนาทักษะการสร้างสรรค์ผลงาน ที่เก็บรวบรวมข้อมูลจากพื้นที่ และนำเสนอชิ้นงานผ่านสื่อเทคโนโลยี ภายใต้กิจกรรม ชุดวิชาอยู่ดีมีสุข ตอนมองผ่านเลนเห็นชุมชน โดยสถาบันรามจิตติ รวมถึงศึกษาเรียนรู้ในมิติเกี่ยวกับองค์กรไม่แสวงหากำไรกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล และองค์กรภาคเอกชน ภาคประชาสังคม จำนวน สิบสอง แห่งในพื้นที่ภาคใต้ชายแดน นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักสื่อสารชุมชนสำหรับนักศึกษาชุดวิชาการสื่อสารสร้างสรรค์ในประเด็น Content Creation and Storytelling โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักข่าว The Standard นอกจากนี้หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาชุมชนศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมกับสาขาวิชาบ้านและชุมชน คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาวิชาการจัดการชุมชน คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยศิลปากร และสมาคมคหเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดโครงการการประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายด้านการจัดการชุมชน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครั้งที่ แปด โดยมีหลักสูตรชุมชนศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการ และในปีนี้เอง นักศึกษาในหลักสูตรชุมชนศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สามารถผลิตผลงานทางวิชาการรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ บทความ และคว้ารางวัลบทความดีเด่น จำนวน ห้า บทความ และรางวัลนำเสนอดีเด่น จำนวน หก บทความ โดยมีประเด็นผลงานทางวิชาการที่สอดคล้องกับหลักสูตร อาทิเช่น พลวัตการท่องเที่ยว วิถีชีวิตในสังคมวัฒนธรรม ความมั่นคงของมนุษย์ การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ชายแดน องค์กรไม่แสวงหากำไร การศึกษา กลุ่มผู้สูงอายุ วิกฤตโควิด กลุ่มสตรีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ศิลปะวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เอง หลักสูตรชุมชนศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประชุมเตรียมความพร้อม สร้างความร่วมมือทางวิชาการ การวิจัย และการเรียนการสอน ภายใต้แนวคิด เพื่อการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ตรงตามความคาดหวังของปรัชญาการศึกษาที่พัฒนาการนิยม ที่ไม่เน้นการท่องจำ หากแต่เน้นการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผ่านกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และเรียนรู้ในห้องปฏิบัติการทางสังคมจริง จากความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องในรอบปีที่ผ่านมา ทำให้หลักสูตรชุมชนศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ได้รับความสนใจจากผู้เข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนมาก ผู้เรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้เชิงประจักษ์ มีทักษะการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมเป้าหมายในอนาคต ภายใต้ปณิธานอันทรงคุณค่า ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกที่ว่า ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง